ไหมสามข้อ ยากไหมยากไหม ไหนใครว่ายากยกมือหน่อย อ่าไม่เอ้ยมีเหรอ <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าทำยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูนะ ข้อหนึ่งข้อหนึ่งใครถูกต้องนะกรี๊ดออกมาเลยนะลูก มีไหมมีคนกรี๊ดไหม มีไหมข้อหนึ่ง มีใครถูกไหมลูก สามมีเนาะเก่งมากใครที่ไม่ถูกต้องก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมาดูพร้อมครูเบนนะ โจทย์ถามว่าอะไรลูก x ยกกำลังสามบวกยี่สิบเจ็ดเนี่ยสามารถแยกตัวประกอบเท่ากับเท่าไหร่เนาะนักเรียนก็ต้องไปดูเลยสิ่งที่นักเรียนสังเกตฟังครูเบนนะเวลาหนูไปสอบอะหนูไม่รู้หรอกว่าโจทย์ข้อนี้ต้องใช้สูตรอะไร สิ่งที่นักเรียนต้องใช้เนี่ยคือการมองแล้วก็ลองพิจารณาดูอย่างเช่นข้อนี้ x ยกกำลังสามบวกกับยี่สิบเจ็ด x ยกกำลังสามบวกกับยี่สิบเจ็ด ไม่รู้แหละแต่ครูเบนรู้สึกว่ามันน่าจะคล้ายๆสูตรนี้ไหม เออเลขสามนะลูก เอาครูเบนเขียนผิดเลขสามนะ หน้า ยกกำลังสามบวกหลังยกกำลังสาม เพราะอะไรครูเบนถึงเขียนสูตรนี้มีใครพอจะบอกได้ไหมทำไมครูเบนต้องเขียนสูตรนี้ เพราะมันตัวแรกเนี่ยมัน x ยกกำลังอะไรลูก เปิดไมค์ตอบครูเบนหน่อยทำไมครูเบนถึงเขียนสูตรนี้เพราะครูเบนเห็นว่า x เนี่ยมันยกกำลังอะไร
สาม
เออยกกำลังสามแล้วเชื่อมด้วยบวก เนี่ยมันเหมือนไปสองตัวแล้วดังนั้นครูเบนมองว่าดังนั้น e ยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันน่าจะทำให้อยู่ในรูปกำลังสามได้นะเพื่อที่จะเข้าสูตรอะไรผลบวกของกำลังสามใครพอจะจำสูตรได้บ้างบอกให้ครูเบนชื่นใจหน่อยเร็วหน้าอะไร หน้าบวกอะไร
หน้าบวกหลัง
คูณกับอะไรลูก
คูณหน้ากำลังสองบวกหลัง
หน้า สองลบ ลบหรือบวก ลบหรือบวก
บวก
แน่ใจเหรอ
ลบ
อ่ะกลับไปดูสูตรกลับไปดูสูตร ลบหรือบวก ลบหรือบวกลูก อ่ะลบหรือบวก หน้าเออลบเก่งมากดังนั้นอันนี้ครูเบนต้องเขียนลบแล้วก็หน้าอะไร
ลบ
หน้าหลังบวกกับอะไร หลังยกกำลังสองครูเบนถามหน่อยว่าแสดงว่ายี่สิบเจ็ดของครูเบนเนี่ยต้องทำให้อยู่ในรูปยกกำลังสามจริงไหม
จริง
สิ่งที่นักเรียนต้องคิดก็คืออะไรยกกำลังสามแล้วได้ยี่สิบเจ็ด คำว่ายกกำลังสามเนี่ยคือคูณกันกี่ครั้งครับ
สามครั้ง
เอออะไรคูณกันสามครั้งแล้วได้ยี่สิบเจ็ด
สาม
สาม สามคูณสามคูณสามได้ยี่สิบเจ็ดดังนั้นครูเบนจึง จัดรูปใหม่เลยก็คือ x กำลังสามบวกยี่สิบเจ็ดเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ x ยกกำลังสามบวกสามยกกำลังยกกำลังสามแสดงว่าเข้าสูตรนี้ยัง เข้าสูตรนี้ยัง
แล้วแล้ว
เออเข้าแล้วตอบให้ครูเบนชื่นใจหน่อยแสดงว่าหน้าคืออะไร หน้าคืออะไร
หน้าคือ x
เออเก่งมากหน้าคือ x แล้วหลังคืออะไร หลังคืออะไรลูก เนี่ยเนี่ยเนี่ยหน้ายกกำลังสามบวกหลังยกกำลังสามแสดงว่าหลังคืออะไรตัวเดียวๆเนี่ย เลขอะไรเลขอะไร เนี่ยเลขอะไรเนี่ยอ่านเลขเป็นไหมเนี่ย
เก้า
โอ้ยเก้าได้ไงเราสามสิแหมก็
เลขสาม
x ยกกำลังสามบวกหลังยกกำลังสามหน้ายกกำลังสามบวกหลังยกกำลังสามแสดงว่าหน้าหน้าก็คือตัวเดียวๆเนี่ยหน้าคืออะไร หน้าคืออะไรลูก
หน้าคือ x
สาม
เออแล้วหลังล่ะ
สาม
คือสาม
สามครูเบนก็เข้าสูตรเลยว่าหน้าบวกหลังก็คือ x บวกอะไร
สาม
เออ x บวกสามคูณกับหน้ายกกำลังสองก็คือ x ยกกำลังอะไร
สอง
เออลบหน้าหลัง ลบหน้าหลังเอาหน้ากับหลังมาคูณกัน x กับสามคูณกันได้เท่าไหร่
สามเอ็กซ์ค่ะ
เออแต่ว่ามีเครื่องหมายลบนะเพราะสูตรมันมีลบใช่ไหมแล้วก็บวกกับหลังยกกำลังสองสามยกกำลังสองได้เท่าไหร่
เก้าค่ะ
เก้าไหนใครถูกบ้างยกมือให้ครูเบนหน่อย เก่งมากเก่งมากใครไม่ถูกต้องแก้เลยนะแก้ตามนี้เลยนะครับ อ่ะครูเบนรอนะครูเบนรอ ใครที่ถูกต้องก็เก่งมาก
ครูหนูไม่ได้ทำใส่สมุดอ่ะ ครู
ไม่เป็นไรทำในใส่หนังสือก็ได้
หนูทำใส่กระดาษ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาให้หนูเข้าใจแค่นั้นแหละ ใครถูกตรวจเลยนะใครถูก
จบ จบวิชาหนูก็ลืม
เออใครถูกตรวจไปเลยนะ ตรวจถูกไปเลยนะใครไม่ถูกต้องลอกแล้วก็แก้ไขให้ถูกนะครับ อ่ะพร้อมไหม ไหนข้อหนึ่งใครเสร็จแล้วยกมือหน่อย โอเคครูเบน
หนูเสร็จสามข้ออะครู
โอเคเก่งมากครูเบนไปต่อข้ออะไรเลยข้อเก้าเลยนะ อ่ะข้อเก้าใครถูกกรีดออกมาเลยนะลูก นี่ข้อเก้าใครถูกบ้าง มีไหมมีไหม ไหนใครถูกต้องยกมือให้ครูเบนดูหน่อย มีไหมมีไหม อ่ามีเนาะมีเนาะใครไม่ถูกต้องเดี๋ยวมาดูนะ โจทย์บอกว่าไง x ยกกำลังสามลบกับหนึ่งเฮ้ยครูเบนเห็นอันเนี้ยครูเบนเขียนสูตรนี้ก่อนเลยหน้ากำลังสามลบหลังยกกำลังสามเท่ากับอะไรครับ ใครตอบครูเบนได้บ้าง หน้าอะไร หน้าลบหลังคูณกับอะไรลูก สูตรว่าไงสูตรว่าไงใครจำได้บ้าง
หน้ากำลังสองบวกหน้าหลัง
เออบวกหน้าหลังบวกกับหลัง
บวกหลังกำลังสองค่ะ
เก่งมากเก่งมากหมายความว่าหมายความว่ากำลังสองนะครูเบนเขียนผิด หมายความว่า x ยกกำลังสามลบหนึ่งเนี่ยครูเบนสามารถทำให้หนึ่งอยู่ในรูปยกกำลังสามได้จริงไม่จริง ซึ่งหนึ่งเนี่ยมันคือหนึ่งยกกำลังสามหนึ่งยกกำลังสามหนึ่งคูณกันกี่ครั้งครับ
หนึ่งคูณกันสามครั้ง
เออ เออหนึ่งคูณกันสามครั้งค่ายังเท่าเดิมไหม
ได้หนึ่งเหมือนเดิมค่ะ
เข้าเดิม
เดิมแสดงว่าครูเบนเข้าสูตรนี้ยัง
เข้าแล้วครับ
เข้าแล้วตอบให้ครูเบนชื่นใจหน่อยหน้าคืออะไรลูก
หน้าคือ x
x
เออหน้าคือ
ค่ะ
x หลังคืออะไรลูก
หนึ่งค่ะ
หนึ่งเก่งมากเก่งมากแล้วหนูก็เข้าสูตรเลยหน้ายกกำลังสามลบหลังยกกำลังสามเท่ากับหน้าลบหลังตอบให้ครูเบนชื่นใจหน่อยหน้าลบหลังคือ
หนึ่ง
x ลบอะไร
x ลบหนึ่ง
หนึ่ง
x ลบหนึ่งคูณกับหน้ายกกำลังสอง x ยกกำลังสองคือได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้ x ยกกำลังสอง บวกหน้าหลัง x คูณหนึ่ง x คูณหนึ่งได้เท่าไหร่
ได้ x
ได้ x บวกกับหลังยกกำลังสองหนึ่งยกกำลังสองได้เท่าไหร่
หนึ่งค่ะ
ใครตอบเท่านี้บ้างยกมือหน่อย โอเคแสดงว่ามีคนถูกนะใครถูกนักเรียนติ๊กถูกเลยนะตรวจให้คะแนนประเมินตนเองไปเลยนะครับ ใครไม่ถูกต้องอ่ะครูเบนให้เวลาจดแล้วก็แก้ไขเนาะ อ่ะครูเบนให้เวลานะให้เวลาจดนะข้อเก้านะครับ เดี๋ยวไปดูข้อสุดท้ายข้อยี่สิบเอ็ดข้อยี่สิบเอ็ดนี่ก็เล่นแร่แปรธาตุหน่อยแต่ก็ไม่ได้ยากเนาะใช้ความรู้เก่าๆดังนั้นถ้านักเรียนทำนักเรียนจะรู้แล้วคนที่ทำไม่ถูกเนี่ยจะรู้แล้วว่านักเรียนเนี่ย ไม่รู้อะไร หนึ่งอาจจะจำสูตรไม่ได้สองอาจจะคูณไม่เป็นสามอาจจะทำไม ไม่ได้ทำเนาะครูเบนไม่รู้นะหนูต้องรู้ตัวเองนะว่าหนูไม่ได้ตรงไหนแล้วหนูไปพัฒนาจุดนั้นนะครับหนูจะได้รู้เนาะหรือถ้าไม่มีใครสอนก็มาบอกครูเบนก็ได้ บอกให้ครูเบนสอนก็ได้ครูเบนว่างทั้งวันเลย ไลน์อะไรก็ทักมาได้นะ อ่ะข้อเก้าใครเสร็จแล้วบ้างเสร็จแล้วเนาะ แต่เดี๋ยวเราไปต่อข้อยี่สิบเอ็ด จะได้พักไปกินข้าวเนาะ ข้อยี่สิบเอ็ด ไหนข้อยี่สิบเอ็ดใครถูกบ้าง x บวกหนึ่งคูณกับอะไร x ลบหนึ่งคูณกับ x ลบหนึ่งหรือว่า x บวกหนึ่งคูณกับ x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง มีใครถูกบ้างลูก ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวดูพร้อมครูเบนเนาะอ่ะข้อนี้ง่ายมากเลยครับแค่ เปลี่ยนหมู่ให้มันจัดจัดเขาเรียกอะไรใส่วงเล็บให้มันแค่นั้นเอง ครูเบนเห็นว่า x ยกกำลังสามลบกับ x ยกกำลังสองเนี่ย มันมีตัวร่วม ตัวร่วมก็คือ x ยกกำลังสองใช่ไหมดังนั้นครูเบนก็เลยใส่วงเล็บ ให้มันอยู่ด้วยกันเนาะ แล้ว x ลบ x กับ x เอ่อบวกหนึ่งเนี่ยมันก็จับให้อยู่ในวงเล็บเดียวกันโดยการใส่วงเล็บให้เขา พอใส่วงเล็บไปตรงนี้หนูต้องระวัง มันดึงลบออกมาคูณกลับเข้าไปมันเป็นลบ x ลบคูณ x ได้ลบ x ถูกไหมลูก อันนี้ถูกไหม
ค่ะ
ถูกแต่ตัวเนี้ยมันเป็นบวกหนึ่งแต่อันเนี้ยเราดึงลบออกมาดังนั้นมันต้องเป็นลบอะไร ลบอะไร
หนึ่งเอ็ก
เออลบหนึ่งลบหนึ่งเฉยๆลูกไม่มี x เพราะอะไรเพราะเมื่อครูเบนซ์กระจายเข้ามาเนาะ เนี่ยครูเบนซ์กระจายเข้าไป ลบกระจาย x ได้ลบ x ลบคูณกับลบหนึ่งได้อะไร
บวกหนึ่งเหรอครู
บวกหนึ่งแสดงว่าเราดึงออกมาถูกไหม
ถูก
ถูกต้องทีนี้ครูเบนซ์วงเล็บแรกนะครูเบนซ์ก็เห็นว่ามันมีตัวประกอบร่วมหรือว่าตัวแปรที่ร่วมกันอยู่ก็คือ x ยกกำลังสอง ครูเบนซ์ก็ดึง x ยกกำลังสองออกมาจาก x ยกกำลังสามดึงไปสองก็เหลือแค่อะไร เหลือแค่อะไร เหลือแค่ x
X ค่ะ
หนึ่ง
เออลบ x ยกกำลังสองดึง x ยกกำลังสองเข้าไปก็เหลือลบอะไร
เอ็ก
x ตอบแล้วลูกเหลือลบอะไร
หนึ่งครับ
เออลบหนึ่งวงเล็บหลังเหมือนเดิมทีนี้ครูเบนซ์เห็นว่า
ลบหนึ่ง
อ่ะขอลบหนูจะได้มองชัด ครูเบนซ์เห็นว่ามันมีอะไรเป็นตัวร่วมเนี่ย มีวงเล็บไหนที่เหมือนกันครับ เหมือนกันจริงไหม เหมือนกันจริงไหม x ลบหนึ่งเหมือนกันไหม
หนึ่งครับ
เหมือนกันค่ะ
เหมือนดังนั้นครูเบนซ์ดึง ดึงมันออกเนาะดึงตัวประกอบร่วมออกก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองลบหนึ่งคูณกับ x ลบหนึ่งทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะหนูลองกระจายเข้าไป x กำลังสองคูณ x ลบหนึ่งได้ x กำลังสองคูณกับ x ลบหนึ่งไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหมคูณกลับเข้าไปแล้วได้วงเล็บเดิมไหม ได้นะ
ได้
เออลบหนึ่งคูณกับ x ลบหนึ่งได้ลบ x ลบหนึ่งถูกไหม
ถูกครับ
เออดังนั้นเราทำถูกทีนี้หนูก็เข้าสูตรอะไรแล้ว x ยกกำลังสองลบหนึ่งอันนี้เป็นสูตรความรู้เก่าใครจำได้บ้างผลต่างอะไร หน้า กำลังสองลบหลังยกกำลังสองสูตรว่าไง
หน้าลบหลัง
เออคูณกับ
โอเค คูณกับหน้าบวกหลังเหรอ
หน้า เออเก่งมากใครจำชื่อได้บ้าง ผลอะไรผลต่างกำลัง
สอง
เออผลต่างกำลังสองดังนั้น
ใช่ป่ะครู
x ยกกำลังสองลบหนึ่งจึงได้สองวงเล็บนี้ครับ แล้วก็คูณกับ x ลบหนึ่งทีนี้เขาเห็นว่า x ลบหนึ่งเนี่ยมันหน้าตาเหมือนกันก็เลยยุบให้เป็นกำลังสองจบแล้วข้อนี้ ไหนใครถูกบ้างยกมือหน่อย เก่งมากใครไม่ถูกต้องแก้เลยนะแก้ให้ถูกต้องนะครับ อ้าวตายแล้วครูเบนไปไหนแล้วเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ หลงหน้าหลงทิศ ไหนใครถูกทั้งสามข้อเลย มีไหมมีเนาะเก่งมากตบมือให้เพื่อนหน่อยเร็วใครที่ไม่ถูกต้องนักเรียนไปแก้ให้ถูกต้องเนาะไปฝึกเยอะๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาสรุปความรู้กัน เดี๋ยวมาสรุปความรู้กัน วันนี้มีเพื่อนไปรับงานใช่ไหม มาเดี๋ยวมาทำตัวนี้นะ วันนี้ครูเบนซ์ขอเปลี่ยนนิดหน่อยไม่เป็นสรุปความรู้แล้วเพราะว่าเนื่องจากมีเพื่อนไปรับงานเนาะอ่านักเรียนรอที่ช่องแชทเลยนะครับ สิ่งที่ครูเบนซ์จะให้ทำวันนี้เปลี่ยนไปนะอย่าเพิ่งพิมพ์นะอ่ารอที่ช่องแชทเลยลูก อ่าเมื่อคลิกแล้วจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ จงบอกความรู้สึกของนักเรียนม สาม อ้าวที่ได้เนาะที่ได้ครูเบนแก้ก่อน ที่ได้เรียนรู้ อ่ะที่ได้เรียนรู้ในวันนี้พร้อมระบุชื่อชั้นเลขที่ วันนี้ครูเบนซ์ open เลย open mind ให้หนูพิมพ์อะไรก็ได้หิวข้าวก็ได้ เรียนไม่รู้เรื่องก็ได้ เล่นเกมสนุกมากก็ได้ฟังเพลงชอบมากก็ได้ให้หนูพิมพ์อะไรก็ได้ความรู้สึกในการเรียนวันนี้เนาะแล้วนักเรียนก็ส่งมานะครับแล้วก็ เมื่อขึ้นหน้านี้เนาะนักเรียนก็มีชื่อขึ้นหน้านี้นักเรียนก็ไปพักกินข้าวได้เลยนะครับ ใครเสร็จแล้วก็ไปได้เลยนะ จงบอกความรู้สึกนะไม่ใช่จะสรุปความรู้ด้วยก็ได้แล้วแต่หนูเลยวันนี้ครูเบนให้หนูพิมพ์อะไรก็ได้ อ่ะใครเสร็จแล้วไปได้เลยนะครับสวัสดีครับ หนูอยากไป <laughs> ตายตายตายครูเบนจะโดนไหมเนี่ย <laughs> อ้าวกมลรัตน์ไปได้เลยลูก กมลรัตน์ไปได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวขอครูเบน คลิกแป๊บหนึ่งนะ